สบายดีพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บไปน้องมื้อนี้มันเกลือขี้ดินมากพี่น้องเอ้ย
เที่ยวมาเขาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเที่ยวหาคนไขประตูให้กับบ่มี
หมุดจอมาพี่น้อง อืม ต้องมีลูกน้องเปิดประตูให้
ต้องมีบริการเนาะ
หมุดจอมาพี่น้องเอ้ยแซ่บตำบักถั่วทอดไก่ปิ้งเขียด
ขึ้นไปแล้วไม่หมด
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้เว้าหลายๆ
สบายดีพี่น้อง
สุขสันต์วันหยุด
มือวันหยุดบ่ป้ามัน
ถูกต้ม
สบายดีพี่น้องวันยังอะนะ
วันมาค่ะ
เออ
ทำไมคือมันนั่งไกลแท้น่ะเจ้าของช่อง มาทำไมเฮ้ยกินน้อย บ่อยากกินตำบักถั่วเกลือกินบ่ โอ้ย
กินมอด มันหัว กินคือเผา
มีรถไปเที่ยวบุญนี่มาเนาะมันนี่พี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่มอด บ่เคยปฏิเสธว่าบ่แซ่บจักเทื่อละมึงนะ ข้าวกินซะได้ก็เมื่อแล้ว
น้ำลายจนเฮย
โพด
กับหัวแห้ง
คำข่าวน่ะเต็มคำ มันมาติดเศษบ่เคยหลาบ่เคยกลางเลยมึงนะ
เราก็กินอยู่คืนมัน
มันก็ที่บุกเนี่ยมันคือมันหนอง ไม่รู้
อืม
มันไม่รู้
สูปวงมันซื่อ
สะคนเห็นยังว่าสะคนเนาะ อีสกี้มันหาไข่นะแม่ มันบ่มีห้างมัน เยอะ มันบ่มีห้างเปล่า
เอากล่องโฟมต่ำๆนะให้มัน
บ่มีอัน
เอา
บ่มีอันกล่องกล่องเปล่าเด้
กล่องเตี้ยๆนะให้มัน
บ่ได้ได้ของฝากพี่น้องก็เลย
มันขึ้นยาก
บ่มีกล่องให้ไก่ไข่ เงียบเลยของฝาก
เบิ่งเด้อบ่มันหัวหินบ่ดำๆ
นี่เนาะ จากเนาะ
กินเลย
เราจะกินนะ
เชอ
กินเขาไปยังหัวกู
กินกันแล้วแล้วพากันลงหวยหาแนงหน่อไม้เด้อ ไปทางกอไปหางัดลงมาโลด
ไปไปมา อืมไปไป
ไป
อืม
ไปก็เอาซีนมึงอะล่ะ
เราจะไปบุญ เราก็ไปแล้วงานตัวไปเสือก
เป็น
เรา
มึงสิไปบ่มื้อนี้
ว่าก็ปลูกหาหุ่นส่ง
อืมบ่ไปก็อยู่เฮือนตา บ่เฮิงดอกมัน
อยู่เฮือนกับอานี่แหละ
บ่ขึ้นไปนำแม่บ่จ้ะ มันบ่กิน
ในถุง
มีอย่างบ่ กินหน่อยเอ้ยมาเด้อเฮ้ยเด้อ
ตอนโทรศัพท์มาให้บ่
ไปถามแพท
ตอนโทรศัพท์เจ้านำมาให้คอย
เตรียมตัวดิถูเรือ อีแดนไป
โอ้ยอันนี้ก็เนาะ คนนั่นนะครับขึ้นมา
เป็ดไปลงเนาะอ่างน้ำกล้วยนะโอ้ เห็นแน่นอนเนาะ เป็ดจะมาลงหลินแท้
บ่ล่าง
คือต้มเอเละอยู่ในล่างจะเสือ อุ้ยใส่หมด
ว่าสิบ่กินนะพี่น้องเอ้ยสบายดี กินข้าวนำกันเด้อท่านผู้ชม
มันอยากแห้งแบบบ่ได้ห้องเลยมันนี่พี่น้องเลย
อืม เจ้าของช่องจะมาว่าบ่จ้าไม่ได้แต่ว่ามีแต่แม่บอกเช่นนะว่า
มันอยากแห้งมันแสบจนบ่ได้ปากบ่ได้ห้องพี่น้องเลย
แม่น้องเพนน่ะพูดมาก
มันสวยแหละ
แบบว่าร้ายผมว่าร้ายแบบว่าผมว่าบ่ว่า
เอาแก้วเนาะเอา อืมแก้ว
อืม
เก็บเขา
เอาเตรียมไฟสว่างอยู่ในนะ พี่น้องเอาเพิ่งเงียบแท้ ดอย สาคอน มันมากินบ่ สบายดีพี่น้อง สบายดีสุกคน มากินข้าวซอยน้ำเอี้ยงเด้อ ปังปังนะคะ อืม ไล่คุบเอาให้กบกบกเขียดโอ้ย เอา
อืมน้าไข่แล้วนะ
ตัวไหน
ยำ
มาเฮ้ยขึ้นน้ำพี่ อย่ากินลายนะมึงนะมันอ้วน ไม่ต้องกินเยอะ อืม กินปิ้งเขียดไหม
กำลังเลี้ยวหาอันนั้นบ่ จานลอยบ่
อากาศร้อนๆกินข้าวกับบ่แซ่บ
แน่นอนแล้วจังบ่อยากให้มันเหาะ
อืม
กินข้าวกันแล้วแหละละละไปแล้วบาด
อืม
ฝนสิตกกี่ดอกสักแปดนะว่า
อีหลีเฮานะกินข้าวกับบ่แซ่บเลย
ไปเลยสู้กัน แล้วเราบ่ใส่
แล้วแล้ว
ฮะ
แล้วแล้ว
มินบ่ได้มาซื้อไปบุญนะเห็นบ่
แป้งแต่หมู่บ้านเนี่ย
นะ
อากาศร้อน
กินข้าวเด้อพี่อ้าย ตำถั่ว
บอกปิดกล่องเป็นเทิงเลยเด้อ
ยังไงคิด
เอาไปปิดโทษ
ไปเมื่อวานล่ะพี่อ้ายเอ้ย
ทำบักซินเข้ามาใส่บอก อืม มากินหรอบอก
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ยปิ้งเขียดไปไปเบิดแล้ว
ทอดน่องไก่
บ่ ลาเลยพี่น้องยินดีแม่งบ่สกุทุกคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าสบาย
ว่าให้น้องนะปิ้งเขียด